เอาของลงให้ยาย
อะไร
เอาได้ไหม
ซอยเก้า
โอ้ยขอบคุณมากมากๆนะคะ ขอบคุณมากมากๆเลยพ่อใหญ่ชนเลย
สวัสดีจ้ายายลี
จ้าขอบคุณมากมากๆเออ
ว่าว่าว่า
จ้า
เอาของมาฝากจ้า
จ้า ไอ้มารุมนั่นกับแบ่งคนกินเด้อเยอะจน
เว้ยแบ่งใครจะไปกินเมื่อหอก็ไปแบ่งเท่านั้นตัว
เออเดี๋ยวไปแบ่งเขาโหลดฉันฉันมาฉัน
เออให้บุญหลายๆเด้อ
เออ
มีของมาฝากโอ้ยให้ใบเตยกินก่อน
เออให้ใบเตยกินก่อนฉันฉันก็รีบเนาะ
เออเออ
โอ้ยังไม่ได้เคยมาดูน้องใบเตยน้องใบบัวเขาเลย สวัสดีจ้าน้องใบบัวว้ายยาย
จ๋าบัวจ๋าอุ้ยมานี่นอนดีเด้อนี่
รออุ้ย
จ้ากินน้ำดีด้วย
อุ้ยขึ้นมาหักแท้
จ้า
โอ้ยเดี๋ยวมีงวดหลังจะเอามาให้อีกเด้อ
จ้า เดี๋ยวก่อน
อัน
จ้าขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยจ้าเด้อที่เอาอาหารมาฝากน้องใบเตยเนาะ
จ้า จ้า
ยิ่งตะนมเหี่ยวนะยายเขาไม่กินน้ำนะเพราะเขาไม่กินน้ำขัง
โอ
เออ้โอ้ขอบคุณหลายๆจ้า วันเก่าลูกสาวไปหาซื้อได้เจ็ดหาสี่อัน
รอโอ้ยาย
จ้ามันหาไม่มี
ฉันก็ยากเนาะฉันก็ยุ่งฉันก็เลยไม่ได้เอามาฝากโอ้ย
เออ นอนดีดีมาอยู่นี่เห็นฉันรักบอลนี่บอลชุมบอลเห็นน้องใบบัวนอนอยู่
รอ โอ้น้องใบบัวนอน
ที่นี่ก็เอาน้ำเอาน้ำไปทางๆแล้วลูกยกกินอยู่แต่แม่เขาไม่ยอมกินน้ำขังเนาะ
แม่เขาจะกินน้ำสาย
เออแกกินน้ำใส่
ว่าไงลูกหืมว้ายน่ารักจังเลยตั้งแต่ออกไม่เคยได้มาดูเลยยายก็ไม่ค่อยสบายด้วย
เออ นี่แหละตามที่เป็นไรชอบไทยนี่ฉันก็ได้อันนี้แหละ
อืม
ฉันก็ทำเมื่อทำกระท่อมทำอะไร ไม่ยุค่ากันนี่ซื้อเขาต้นละสองร้อยห้าสิบต้นนี่ต้นใหญ่ๆ
อืม โอ้ยายมัน
ไม่รู้เลยว่าจะอยู่นู่น
อู้ก็ตกใจตาช้น
เอ ย อืม ตะป้วนเต๋
เออ
โอ้ยขนาดนี้เลยมันแข็งแรง
น่ารักจนยายน่ารักจน
เออ โอ้ยเป็น
ต้องอ้วนมากหรอก
เป็นถึงว่านั่นแหละ เราก็ไม่รู้ว่า
ไม่อยากให้อ้วนมากหรอก
ว่างไม่กินน้ำมาที่นี่
แต่แต่ร่างกายแข็งแรงเนาะล่ะ
พอมาเราโอ้ยหิวน้ำก็เดินไปจกกินเราละกี้เข้ามานี่แหละมันกินอิ่มแล้วนี่
ขนาดนี้แล้วพอดี
มันกินอิ่มแล้วมันไอ้นี่มันกินอิ่มแล้วมันมันนอนดีลูกสาวมันนี่ น้องใบ
อืม
ยาย
บัวนอนดี
ยายกินเยอะหลายมันไม่ดีวันกินวันละสี่ห้า
เออเออ กินเหล้ากินหลายเราเอาไว้พรุ่งนี้
นี่หัวพอ
อืมเอาไว้พรุ่งนี้
หรือเอาไว้กินพรุ่งนี้ด้วย
เออ
เอาไว้กินพรุ่งนี้ด้วย
ไม่ใช่ว่ากินทีเดียวยิ่งอีกเลย มันเป็น
เออ
บ่เป็นหยังดอก
มันฝาด
กินสองฟักสามฟัก
เออ
เออกินสามสี่หวี
อืม
เออ
ไอ้สี่นี่ก็ได้
โอ้ยน้องใบบัวน่ารักแท้วะ
อ่ะน้องใบบัวสวัสดีคุณยายมาเยี่ยมหนูก่อนจ้ะสวัสดีเป็นไหมลูกสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะก่อนสวยเร็วๆคนเก่งไม่รู้เรื่องเนาะก็พี่รู้เรื่องแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนเร็ว เออยังไม่ได้เข้าโรงเรียน
อ่ะสวัสดีจ้า
เอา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 ขาเหยียบแล้วขาเหยียบแล้ว
อย่าไปทำหูตาจ้า สวัสดีจ้านี่แม่ก็ห่วงลูกยายเอ้ย
ขาเหยียบแล้วดุม
โอ้
ฝนแรง แม่น่ะนอนกิ่งนอนเกือกเนาะลูกก็ว่าแต่แม่เป็นไร ไปช่วยแม่เอาหัวงัดแม่โอ้ยฉันทำบาปไปโอ้ยบัวเอ้ยจะไปรู้ยังไงที่นี่ก็เสียงสังกะสีมันดังรูรูรูออกหัวเนาะแม่ก็วนหน้าวนหลังลูกก็วนลองคอง
เหรอ เออ อืม
ไอ้ฝนกระแรงเนาะฉันว่า
เออฝนแรง
เอาดินมาถม
นั่นแหละไอ้ดินถมอะไรนี่ลูกสาวเขานอนดีกลัวอยู่นู่นเลย
อ่าเดี๋ยวเอาถมดินมาถมอีก เหรอ
แต่นู่นไม่ยอมนอนมาอยู่นี่วันละสี่ที่หาที่นอน
เนอะ
จ้านอนดีมันไม่มีคนกวนด้วย
ไม่มีคนกวน
เสียงรถก็อยู่ไกลนะ
เออ
นี่แหละฉันว่าโอ้ยหลาเอ้ยรถกี่แรงกี่กาให้เด้อลูกก็ไล่สดว่าจะไปซื้อถังวันนี้ทุกนี่นี่แหละวันนี้เลยไปคุยกับนายบางทีนายไปหาต่อตรงไหนมาให้มันมืดหลายทะกระชางเถอะฉันยี่สู่ให้พ่อน้ำได้กิน
ใช่ใช่ ก็ได้กินน้ำ
อะไร
พ่อได้กินน้ำบอมัน
เขาบอกกินน้ำถังเหมือนแม่แก้วน่ะเนี่ย
มันไม่กินน้ำถัง
แม่แก้วก็ไม่กินน้ำถัง
ยอมอดน่ะ
เออยอมอดน่ะ
โอ้ฉันสงสารอาหารถ้าเขามาหาคุณแม่แล้วแล้วคุณแม่คุณแม่
อ่า
คุณแม่คำแก้วมาหาแล้วลูกจ้าวันนี้จ้าสวยก่อนจ้าสวยจ้า
<laughs>
จ้าสวยสวยก่อนจ้าจ้าสวยสวยก่อนจ้า จ้าสวยสวยสวยจ้าสวยสวยทางนี้นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้จ้าจ้าสวยสวยก่อนจ้าสวัสดีจ้าลูกจ้าสวยสวยก่อนไม่บัวจ้าอ้าวอ้าว
อ้ำ
ป่วย วันนี้เขาก็ไปขี่
เออ
โอ้ยนอนดียาย
เหรอ
ฉันว่าดีจริงๆเลยมาอยู่บนนี้ละว่าบนโตวันโตขึ้นฉันว่าอย่างนี้เลย
อืมอยู่ตรงนี้แล้วลูกตรงโน้นยุงตรงโน้นยุงเยอะด้วย
ยุ่งกับมิมี่ยาย
ตรงนี้ยุงก็ไม่มี
ระเหยระเหยดี
อืมแล้วเฮ้ยดีบรรยากาศปลอดโปร่งเอ้ยก็แจะปากอ้า
กินออกแกะปากเจ็บเจ็บเจ็บ อืม น้องใบบัว
<laughs> ไป
น้องใบบัวให้ยายขายดีเด้อให้แม่แก้วขายของดีๆนะลูกเด้อ
ไปไปอยู่กับแม่แก้วปะ อืมให้แม่แก้วให้แม่แก้วขายของดีๆนะเด้อล่ะเด้
เออคุณเมตตามหานิยมเด้อนางเด้อใบบัว
อ ทำไมมันเงียบแท้ขายของไม่ได้เลยลูกเอ้ย
เออเงียบก็ยากอย่าสวัสดีสวยจ้า
ไอ้รถก็เสีย
จ้าจ้า
ยาย
นี่รถอะไรรถใหญ่นี่
เออ ไอ้รถปิกอัพเคยเข็นสับปะรดอันเด
นั่นนั่นของฉันนั่นไปดีๆก็ไปเสียนั่นเขานั่นที่ได้ไปซ้อมอีกนั่นจังมันเป็นอะไรเขาว่าลูกยางลูกไรเป็นหมาอยู่ในเนาะเขา
อืม เป็นหมาอยู่
ตะกอนนะอยู่โน่นนะนี่เขามา นี่ทิ่มจนนี่นี่นี่หายแล้วเนาะยายเนี่ย
เออเออหายแล้ว
ฉันก็ไม่ได้ใส่ยาให้เลย
เออ
จับอาทิตย์เองเขา เขาถูไม้นอนกิ่งนอนเกลือเขานี่
เออ อืมนะหักแต่ว่า
เลยมันขาด เขาไอ้ละอ้างให้ก็เหมือนเดิมเลยเพราะว่าแม่เขาเล่นขี้ดินเนาะ
อืมภาษาเขา
เออ
ภาษาเขาเขาจะเล่นอะไรก็ให้เขาเล่นไปดูตาแดงๆ
เออ เนี่ยดูหางเขานี่ก็แม่ด้วย
เออหางสวยนี่ใหญ่
เออหางสวยอยู่
เออหางตรงด้วย
เออ
โอ้ดีเถอะฮะ
แม่เขาโต๊ดดีกินโต๊ดดีตัว
เออ แม่เขาก็แข็งแรงอยู่
จ้า
อะไรจะกินโทรศัพท์แม่เลย
หมดแล้วจะกินอีกบอกกินลูกเดียวพอแล้ว
อ๋อ <laughs> จะกินกล่องจะกินกล่อง <laughs> กินลูกเดียวก็พอแล้ว
ไอ้ละ กินเดียวก็พอแล้วนี่จะจะเสริมข้อให้มันแน่นกว่านี้นะ
พี่ยายไปเอาเลยเด้อ อันอยู่ซอยเก้านะเขาให้นะยายไปเอาเลยสับปะรดฉันเอง เอามาให้น้องใบตองใบเตยกินนี่ น้องใบบัว ให้แม่ใบเตยกินเด้อให้แม่ไปเอาสับปะรดเด้ออยู่นู่นนะกับยายแม่คำแก้วเด้อ อ่านี่อ่าไปเอาสับปะรดกับแม่คำแก้วเด้อลูกเด้อ อ่าให้ยายไปเอา ไปเอาได้ของแม่คำแก้วนั่นเอามากินเลย
ยายยายฉันว่าฉันฉันว่าฉันจะเอาช้างที่กันละจะว่าแต่ไรรถไฟอาหารฉันเท่าไหร่ฉันทำโรงสร้างนะ
อืม
ฉันจะเอามันโรงเล็กดีกว่า มันมีไฟแล้วนะนี่เขากำลังมาเดินไฟให้
เออ นี่นะมดแล้วนะไปเอากับฉันเลยอยู่ซอยเก่าเด้อติดไฟแดงน่ะนะเขาว่า
เออ ใช่มันคือหัวมือ
อาตาอยู่ซ้ายมือขวามือบางนัดน่ะ บางนัดซอยเก่าอยู่ซ้ายมือขวามือ อยู่ซ้ายมือ ต้นมะขามตาย
เออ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 
แก ไปเอาเลยยายเสียดายเขาไม่เขาไม่ขออะไรเราก็ขอแค่ก้มหนึ่ง
เออเออนั่นแหละ เออ
อ่า
แม่เขาไอ้ ถ้าว่าว่าน่าอยู่ให้มาหน่อยฉันที่มาสองตัวให้มันอยู่คอกนี่
อืม
ที่นี่ฉันก็จะทำโรงใหม่ให้แม่ลูกอ่อนมันอยู่ มีคนเขาถามฉันอยู่ได้ไอ้แมงนกแม่เสียอะไรเขาว่า จะเอาคอกช้างไหมเขาถามนี่ก็เลยบอกว่าจ้าคอกช้างได้แล้วเขาไล่สดคอกกีไล่สดให้ ก็เลยได้คอกช้างว่างี้ดอกนี้มีแต่ของแม่
อืม
ใบบุญทั้งนั้นเลยเคยช่วยเหลือนี่ซื้อของทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
เนี่ยจะ
มานี่เร็ว
มา
โอ
เด็กไปเอาหนังก่อนนะจ้าไป
้ย โอ้ยยายดูแล้วลูกยายดูโอ้ยดูเพิ่นโอ้ยนั่นเออเขาหูจะเขาหูจะงอนไอ้โอ้เขาจะมามาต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 า
มามามาเออมามา
เด้อ เด้อ
มานี่มานี่
ไปกันไปกันเอาถ่ายฉัน
มานี่มา
ตาถอยออกตาแต่มันจับมือตานั่นแหละ
เออมาหาตามา เออหาตา
เอ
อื้
ยหาตาแม่ดูแม่ดู
ม
ดูตีคนก่อนดู
โอ้
นี่ยาย
เอาไม่เพียวก่อนดูน่ะ
ยายแก
ยายยายลีดู
ยายยายดู
ยายดูโอ
อีหนูเลย หนูไปกินน้ำยัง
อืม้
ย
ลูกหนูไปกินน้ำยังมากินน้ำเร็วมาวิ่งแข่งกันกับแม่มา
ยายดู ยายยายอย่าลืมเด้อไปเอาเด้อบางนัดเด้ออืมอยู่ซอยเก่านั่นแหละ
จ้าจ้ามามา
มารุมก็เอาไปแบ่งกันเด้อ
ไม่ต้องไปมานี่มานี่
<laughs> ไปแล้วนุ่นไปกินน้ำ โอ้วันนี้ก็ขอสวัสดีนะคะสวัสดีผู้ใจดีทุกทุกท่านนะคะทางไทยและต่างประเทศจ้า
ไม่ไปแล้ว โมโหแล้ว
วันนี้มาเยี่ยมน้องใบบัวจ้ามาหายายลีนะคะ
ดุให้
แม่ใบเตย
ดุให้แล้วไม่ไปแล้วมานี่มา
กับน้องใบบัวนะคะเอา
หาตาชนเนี่ย
เอาหัวปลีกับมารุมนะคะมาฝากนะคะ อืม
จ๋ามากินน้ำก่อนนะลูกจ๋ามาทาง
มามานี่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวกัน
นี้มากินน้ำให้ตาจ๋าดูก่อนแล้วแม่มามากินน้ำให้ตาจ๋าดูก่อนนะลูกอ่ะน้ำ ก่อน
ไม่สนใจแล้ว
ยายเขางอนไงเขางอนยายไง
ก้อนชิเลน
ฟันสิเลน เอาฟันสิเลน อาขาฟันขาฟันเตรียม อาขาฟันขาฟัน
ก็อยากแกล้งได้ก็ยัง อันนี้ก็ไปทางกันเดิน
อืม
ใบบัวยายกลับก่อนแล้วนะ
อ่าไปบัวยายกลับก่อนเด้อลูกยายกลับก่อนนะ
จ้า
ไปโชคดีเด้อค่ะขายดีๆยาย
ยายกลับด้วย จ้าขอบคุณค่ะ วันนี้ก็ขอกลับก่อนนะคะ
โอ้ยถ้าเราไม่ตกกรรมลำบากก็ไม่รบกวนแม่แม่ดอกบอกแค่นั้นเอง
จ้า ได้มาเยี่ยมหลานสาวตัวน้อยนะคะ
ไหนตกได้เหรอ
วันนี้ก็ดีใจมากๆเลย
ว่า
ได้มาหาน้องใบบัว
โอ้ว่าแต่ตัวพัน
อ่ะพ่อยายก็ไม่ค่อยมีเวลาได้มาหานะคะ เอาหัวปลีนะคะมาฝากด้วยนะคะกับมารุม
นี่หนักไงก็เอาไว้อันนู้น ทั้งอะเนื้อเน่าทั้งนี่ทุกอย่าง
อ่ะก็ต้องรีบกลับบ้านนะคะเพราะเดี๋ยวแม่คำแก้วจะจะเอากระสังกะสีลงนะคะ กับแม่วารี
เออขอบคุณมากๆเด้
วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
อแม่คำแก้วมาช่วยเอาอาหารมาให้น้องใบบัวหัวปีขอบคุณมากๆนะคุณแม่เอ้ยสุขภาพแข็งแรงจ้า
จ้า จ้า จ้า
น้องใบบัวก็แม่ได้กินแล้วเมื่อวานนมเหี่ยว
อ๋อ
จ้ามันไม่ได้ค่อยกินน้ำน่ะก็เลยว่าเออ หาหัวปีมาให้กินว่ายายได้มา
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวมีจะเอามาให้อีก
จ้าโทรบึกเด้อยาย
จ้าจ้า
นั่นแหละขอบคุณหลายๆจ้าคุณยายจ้า
จ้าขอบคุณ จ้า จ้า